สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ ตัวเครื่องเล่นเกม Onexplayer Fly นะครับ Onexfly F1 นะครับ กับตัว Ayaneo 2S นะครับ เรียกได้ว่าทั้งสองตัวนี้คือมวยถูกคู่เลยครับ อันนี้ก็ตัวท็อปของแบรนด์ Ayaneo นะครับ ตัวนี้ ส่วน อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวท็อปของ Onexplayer นะครับ นี่ วันนี้ขอ เปรียบเทียบเกี่ยวกับ การใช้งานต่างๆนะครับ จะไม่มีการ test การเล่นเกมนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เป็น เอ เอ็ม ดี ตัวเดียวกันทั้งคู่ก็ประสิทธิภาพเท่ากันทั้งคู่ครับ สเปคตัวนี้จะเป็น เอ เอ็ม ดี เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เหมือนกันนะครับ ทั้งสองอัน แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะมา เปรียบเทียบให้ตัดสินใจนะครับ เรื่องของทั้งสี ภาพและเสียงแล้วก็พวกจอยประมาณนี้ ว่า ตัวไหน จะ สุดกว่ากัน อันนี้ผมโหลด wallpaper ตัวเดียวกันมา เพื่อจะได้เทสง่ายๆนะครับ จะได้ดูเปรียบเทียบง่ายๆเลย อันดับแรกเดี๋ยวขอเทียบส่วนของขนาดก่อนแล้วกันขนาดนะครับ ขนาดตัวนี้ ถ้าเทียบขนาดแล้ว สองตัวนี้ขนาด ความหนาพอๆกันเลยนะครับ ความหนาใกล้เคียงกันเลย ประมาณสองเซนกว่าๆครับอ่า สองจุดสอง เซนกว่า ใกล้เคียงกันเลย ส่วนในเรื่องของ ความกว้าง ความกว้างก็ ตัว ตัว Onexfly จะเล็กกว่านะครับ จะกว้าง จะจะกว้างน้อยกว่า จะจะเล็กกว่าตัว Ayaneo 2S ประมาณ ประมาณเซนหนึ่งได้ครับ ประมาณเซนหนึ่งได้นะ อ่าส่วนความยาวนะครับ ความยาว ความยาวของเครื่อง ก็ เทียบอย่างนี้ ความยาวของเครื่องนะครับ ก็ ทาง Ayaneo 2S ยาวกว่ากันนิดนึงครับ ประมาณเซนหนึ่งเหมือนกันครับ ประมาณเซนหนึ่งเหมือนกัน อ่ะต่อไปนะครับ มาถึงเรื่องสี สีภาพนะครับ สีภาพเดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบกันเลย ผมว่ามัน มันมันคือมันสุดทั้งคู่มันกินกันไม่ลงอะฮะ นี่ตัวท็อปทั้งคู่นะครับ ตัวล่าง Ayaneo 2S ตัวบน Onexfly F1 นะครับ เดี๋ยวให้ดูเทียบกันเลย ที่เทียบสองรุ่นนี้เพราะว่า อ่า สีพอจะสู้กันได้ครับ พอจะเป็นมวยถูกคู่เรื่องสี โอ้ ยากมากเลยในการเปรียบเทียบ เออกินกันไม่ลงเลย แต่ถ้าผมมอง อืม อืม ตามที่ผมมองของจริงนะครับณของจริง กินกันไม่ลงจริงอะ <laughs> พูดตามตรง ต้องต้องให้ทาง ทางผู้ชมตัดสินเองครับว่าว่า ตัวไหนมันมัน สีสวยกว่ากัน จากที่ผมดูคือมันกินกันไม่ลงจริง แล้วก็ความสว่างก็พอๆกันเลยครับ ใกล้เคียงกัน ส่วนเรื่องของ เอ่อ เดี๋ยวผม ขนาด หน้าจอหน้าจอเจ็ดนิ้วเท่ากันนะครับ แต่พอมาเทียบกันดูเหมือนอายะจะใหญ่กว่า อืม เหมือนนิดนึงครับ แต่ว่าจอเขาระบุว่าเจ็ดนิ้วเท่ากันนะครับ อ่ะโอเค เรื่องสี ภาพ เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปมาเรื่องของจอยอนาล็อกอนาล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจับลองเทียบกันเลย อนาล็อกนะฮะ อืม ถ้าพูดตามตรงนะครับ ตัว Ayaneo จะมีความแน่นกว่าเรื่องอนาล็อก เพราะว่าอันนี้เขาเคลมว่าไม่มี dead zone นะฮะ จะแน่นกว่า เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะทำมาใหญ่ แล้วก็มันจับดูเวลาเล่นเวลาอะไร มันจะแน่นกว่า แน่นกว่าตรงนี้ แน่นกว่าตัว OneXFly เอ่อเรื่องเรื่องภาพผมให้เสมอกันแล้วกัน ส่วนเรื่องจอยเนี่ย ผมให้ Ayaneo สอง เอส ครับ จะดูแน่นกว่า เรื่องอนาล็อกเรื่องอะไร แล้วก็ปุ่มตรงนี้มันมันมันดู คือมันดูแน่นกว่าครับ มันดูกด เอ่ออ่าผมให้ Ayaneo สองครับ เรื่องปุ่มนะฮะ ชนะ ต่อไปเรื่องของ ความไหลลื่นของจอนะครับ ความไหลลื่น อ่าผมให้ อ่า OneXFly นะครับ เพราะ OneXFly เนี่ย ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เวลากดเข้าเมนูหรือเข้าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะ smooth กว่า อันนี้มันจะไม่ smooth เท่าเท่าเท่าตัว OneXFly นะครับ อ่ะมาลองกันเรื่องเสียงนะครับ เรื่องเสียง เราจะเริ่มที่ตัว อ่า สอง เอส ก่อนนะครับ สอง เอส เดี๋ยวผมเปิดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เอ่อ เอาเพลงไหนดี เพลงที่กำลังฮิตอยู่แล้วกันครับ แนวหังเล่เลย เอ่ออ่ะโอเค เดี๋ยวลอง test เลย
สัมผัสประสบการณ์ที่บันดาลใจจากธรรมชาติเพื่อฟื้นฟูผมแห้งเสีย
เดี๋ยวจะลอง test เพลงเดียวกันนะครับ
ใช้ Herbal Essence ผสาน Argan Oil ที่ผ่านการรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อพันแปดพัน สองขีดโอเค
ระหว่างที่มีดาวดวงหนึ่งก็จะ
อันนี้ก็เปิดสุดแล้วนะฮะ
จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม
โอเคเปิดสุดแล้วครับ
สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่หนึ่งของเธอ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้นขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหมอยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ดังดูดาวข้างเธอ
โอเคครับ ประมาณนี้ครับตัว
และไปจูบที่เธอสุด
อ่า Ayaneo สอง S อ่า เดี๋ยวเรามาฟัง อ่า เสียงของ ตัว OneXFly ก่อนนะฮะ อ่า มาครับ ว่าตัวไหนจะ
ว่าที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอว
โอ้ คือ
จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม
อันนี้พูดตามจริงนะฮะ คือฟังครั้งแรกรู้เลยว่า
สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ
OneXFly ดีกว่าชนะสอง S นะครับ อันนี้เสียงนะฮะชนะ
คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้ว
คือ ลำโพงตัวนี้เขาเป็น Harman นะฮะ
ถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่หนึ่งของเธอ
ลำโพงนี่ คือ ขึ้นชื่ออยู่แล้ว เรื่องเรื่องเรื่องลำโพง คือเปิดทีฟังครั้งเดียวรู้เลยครับว่ามัน
ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน
มันชัดมัน ดังมันใสกว่า
นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม
โอเคครับ อ่าประมาณนี้
อยากลืมตาแล้ว
อ่า สรุปนะครับ เรื่องเสียง OneXFly ชนะครับ อันนี้คือเรื่องนะครับ อ่า เรื่องจอ เรื่องสีสันของจอผมให้เสมอกัน อ่า จอเสมอกัน อนาล็อก จอย Ayaneo ดีกว่า เรื่องเสียง อ่า OneXFly ดีกว่า อ่า ทำไมไม่เอาสองตัวนี้มารวมกันเลย เออ ก็คือดีกว่าคนละอย่าง อ่า ต่อไปเรื่องการจับใช่ไหม การจับถนัดมือ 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 อืม ผมว่ามันใกล้เคียงกันมาก แล้วแต่คนชอบนะอันนี้ พอๆกัน ผมให้พอกัน แต่ว่าความเบาเนี่ย ตัวนี้ชนะนะครับ ตัวนี้ชนะ ตัวนี้ความเบา ตัวนี้จะประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ ห้าร้อยหกสิบ ถ้าผมจำไม่ผิด ประมาณ ห้าร้อย ไม่เกิน หกร้อย ตัวนี้ประมาณ หกร้อย ถึง เจ็ดร้อย ประมาณ หกร้อย กรัม หาตีสักหกร้อยห้าสิบ แล้วกันฮะ ตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบ ตัวนี้จะเบากว่า ร้อย กรัม ตัวนี้เรื่องความเบา ตัวนี้ก็ชนะครับ เรื่องความเบา คือดูจุดประสงค์ ถ้าใครเอาไปเล่นเกม เล่นเกมแบบเน้นเล่นเกมใช้จอย เอฟ พี เอส เกมที่ต้องใช้ อ่า เป็นเกม เอฟ พี เอส ผมแนะนำ Ayaneo สอง S แต่ถ้าใครเน้นทั่วไป เน้นความบันเทิง เน้นดูหนังฟังเพลงด้วย ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์กว่า ถึงจะจอยจะไม่ได้ดีเท่าตรงนี้ แต่ว่า อ่า มันได้เรื่องเสียง คือใครเปิดเกมได้นี่คือกระหึ่มเลยฮะ เดี๋ยวผมชอบเสียงตัวนี้มาก เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาต เปิดหนังสักเรื่องนึง มัน คือ คือฟัง ฟังเสียงแล้วอยาก อยากมาฟังอีกรอบอะฮะ เสียงมันฟังแล้วสบายหูมากเลย อ่า เอาอะไรดี อ่าเอาเป็นนี่แล้วกันครับตัวอย่างหนังฉลาม
L'Oreal Paris Glycolic Bright Serum ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ให้ผิวดู glow ใสในทันที
เอฟ ดับเบิลยู ดี Music Live Fest ครั้งที่ สอง จัดวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคมที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์
คือเสียงมันกระหึ่มมากครับ ครับซาวความกระหึ่มคือมันดังมันดังแบบ คือมันดังกว่าโน้ตบุ๊กอะครับโน้ตบุ๊กที่เป็นโน้ตบุ๊กจริงๆครับที่มัน เพราะผมผมก็มีโน้ตบุ๊กอยู่อยู่ตัวหนึ่งคือ คือตัวเนี้ยดังกว่าโน้ตบุ๊กอีกครับ เขาทำมาดีครับเรื่องเสียงตัวนี้ ยอมรับต้องให้เขาเลย จัดเต็มเรื่องเสียงเลยครับ เดี๋ยวต่อ
Jonas, we've got company.
โอเคครับประมาณนี้ ส่วนเรื่องสีอะไรตรงนี้มันปรับมาได้นะครับเหมือนกันตรงนี้ก็จะปรับได้เหมือนกันเลยเรื่องสีผมให้สีอ่า อาร์ จี ไฟ อาร์ จี บี ครับผมให้ เท่ากันเสมอกัน เอ่อส่วนเรื่องการจัดการ เอ่อพวกพวกคำสั่งเอ่อ One Console นะฮะ ผมให้เสมอกันเพราะว่ามันมันมันก็มันก็คล้ายๆกันครับ มันก็ดีคนละอย่าง แล้วก็ส่วนของเรื่องประกันนะครับประกันหลังการขายผมก็ เอ่อ ประกันหลังการขายผมให้เท่ากันแล้วกันคือตัวอายะเนี่ยเคลมไม่ยากเพราะว่าอ่าผมมี contact ส่วนตัวของทาง support อยู่ที่ที่ ที่ทำเรื่องเคลมตัวนี้ก็มี contact มันก็ถือว่าเท่ากันแล้วกันครับเรื่องประกันเรื่องประกันการเคลมอายะกับตัวนี้ เรื่องหลังการขายคือบริการเหมือนกันเท่ากันเคลมได้ ง่ายเท่ากัน ครับ ส่วนของถ้าดูความพรีเมียมอ่ะมาวัดกันที่ความพรีเมียมต่อ ความพรีเมียมความหรูนะครับอันเนี้ย ตอบได้เลยครับว่า อ่า Ayaneo สองทำได้ดีกว่าเพราะว่าเขาหน้าจอเขาเนี่ยจะเป็นไร้รอยไม่มีขอบไม่มีอะไรแต่ว่าตัวเนี้ยมันยังมีขอบนี่ฮะมีขอบให้เห็นนี่ มีขอบเนี่ยมีขอบให้เห็นแต่ตัวเนี้ยคือมันไร้รอยเลยมันไม่มีขอบไม่มีอะไรเขาทำมาแบบ ทำเนียนมากไม่เห็นน็อตสักตัวเลยอันนี้ยังมีน็อตให้เห็น ก็อาจจะได้เป็นความเรียบหรูไป ครับ ก็ประมาณนี้การเล่นการการเล่นเกมพวก frame rate พวกอะไรมันเท่ากันอยู่แล้วเพราะว่าสเปค เอ เอ็ม ดี มันเหมือนกันทุกอย่าง แรมก็เท่ากันมันก็ทุกอย่างก็เหมือนกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบอ่าโทษโทษเดี๋ยวขอเสริมอีกเรื่องนึงครับ ต่างกันเพิ่มอีกตัวนี้ตัว Ayaneo สอง เอส จะมีสแกนลายนิ้วมือครับ One Next Player One Next Fly จะไม่มีสแกนลายนิ้วมือก็ประมาณนี้ สรุปนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง สรุปเรื่องจอนะครับจอก็คือ สีของคุณภาพของจอคือ ใกล้เคียงกันกินกันไม่ลงเลยเรื่องจอผมให้เสมอกัน เรื่องจอย Ayaneo สอง เอส ดีกว่านะครับเรื่องจอย เรื่องน้ำหนัก OneXFly ตัวบนตัวนี้ดีกว่า เรื่องเสียง OneXFly ตัวนี้ดีกว่า ครับ ส่วนเรื่องราคาก็ อืมออกมาใกล้เคียงกันนะตอนนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะถูก OneXFly จะถูกกว่า Ayaneo สอง เอส นิดนึง ไม่กี่พันฮะ แต่ว่าทางตัวนี้ก็ สอง เอส จะได้ความพรีเมียมเรื่องจอไม่มีรอยต่อแบบตัวนี้ เขาทำเรื่องความพรีเมียมครับ ประมาณนี้ ถ้าใครเน้นเล่นเกมก็ไปทางตัวนี้ สอง เอส ครับ ถ้าใครเน้นดูหนังมากกว่า เออ หรือถ้าใครเน้นดูหนัง เอาเรื่องความบันเทิงด้วย แล้วก็เล่นเกมก็ ด้วยก็ก็ตัวนี้ได้ ถ้าใครแบบสายแบบเฮ้ยเล่นเกมไปทางเล่นเกมเลย ตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าการจอยการบังคับการเล็งยิงอะไรมันทำได้ดีกว่าครับตัวนี้คือสุดแล้วเรื่องจอยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด like กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะเอาหาตัว handheld ตัวอื่นมาเปรียบเทียบกัน ถ้ามีเวลาว่างๆครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ